พอเวลาตกก็ตกทั้งตลาด
จะเป็น
เพราะว่า tech เนี่ยปี 27 มันจะเป็นหุ้นที่ราคาใหญ่ แล้วมันเหมือนว่ามันจะแบกโลกไว้ที่แบบว่า Market Cap ที่ใหญ่มากจะอยู่ที่ไอ้หุ้นไม่กี่ตัวที่ใหญ่ เพราะนั้นเวลาหุ้นใหญ่ที่มันลงเนี่ยมันจะไปกระทบ วันนี้อย่าลืมว่าเอกชนพิมพ์เงินไม่ได้เนี่ยแต่ทำไมไอ้ tech ใหญ่ๆของอเมริกามันถึงใหญ่ มันใหญ่เพราะอะไร เพราะว่าระบบของอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนเป็น stable coin ที่ใช้เงินสดค้ำประกัน กลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยใช้เงิน fiat ต่อ BRICS เขามีอะไรอ่ะ ตอนนี้ที่จีนเขาพูดอยู่อ่ะเขาไม่ให้แร่ rare earth แสดงว่าแร่ rare earth มีค่าซาอุมีน้ำมันมีทรัพยากรมีค่า บราซิล พวกนี้มีพวกอาหารมีอะไรครบหมดเลย พวก BRICS เนี่ยมีครบหมดเลย อินเดียมีทุกอย่างครบหมดเลยใน BRICS ในรัสเซียด้วย เพราะนั้นพวกนี้เขาจะทำ stablecoin สกุล BRICS แล้วดอลลาร์ที่เขาไม่เอาเขาทำยังไงครับเขาเอาไปคืนอเมริกาไง อเมริกาก็ไปค้ำ stablecoin ตัวเอง แต่เขาความแข็งของอเมริกาคืออะไรเขามี tech ไง tech สร้างทุกอย่างได้หมด มันก็จะ balance กันนึกออกไหมฮะ ก็ดอลลาร์ที่คุณเอาไปคืนอเมริกาไง มันก็จะมา support อะไรฮะ stablecoin ที่ออกโดย JP Morgan กลายเป็นว่า JP Morgan เป็นคนพิมพ์เงิน Goldman Sachs เป็นคนพิมพ์เงิน ใครอีกอ่ะ ดูดีๆ ที่เป็น payment อ่ะ Visa Master เต็มหมดเลย ผ่านระบบบล็อกเชนหมดเลยครับ ทันสมัยตรวจสอบได้ อเมริกาเดิมใช้ nuclear backup ตอนนี้คนอื่นก็มี อเมริกาเราต้องมาใช้ tech ที่เป็นสิ่งที่มีค่าของเขา หรือคุณว่า tech ไม่มีค่าเหรอ
แล้ว Crisis มันจะเกิดใน รูปแบบไหนคะ พวกหุ้น AI จะตกหุ้น Tech จะตก หรือว่าตลาดจะ crash นะคะ
พอเวลาตกก็ตกทั้งตลาด
จะเป็น
เพราะว่า tech เนี่ยตอนนั้นเนี่ยปี 27 มันจะเป็นหุ้นที่ราคาใหญ่ แล้วมันเหมือนว่ามันจะแบกโลกไว้ที่แบบว่า Market Cap ที่ใหญ่มากจะอยู่ที่ไอ้หุ้นไม่กี่ตัวที่ใหญ่ เพราะนั้นเวลาหุ้นใหญ่ที่มันลงเนี่ยมันจะไปกระทบ นะฮะอย่าลืมว่าโลกเนี่ยมันไม่มีการซื้อหุ้นอย่างเดียว มันมีทั้ง future มีทั้ง option ที่ไปพันกันระบบการเงินไปทั้งโลก
ค่ะ
นะครับ แล้วเมื่อการใช้เงินไปเรื่อยๆนะเงินก็จะตึงตัวใช่ไหมครับ จะเกิดการตึงตัวของเงินจากการลงทุนในขนาดใหญ่ตอนนี้9ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยที่จะลงทุนในไอ้ตัว AI อะไรต่างๆเนี่ย นะครับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดการ crash ลงมาจากรายได้ที่เข้าไม่ทัน นะครับ แต่ถามว่าแล้วมันเป็นฟองสบู่ bubble แบบ อะไรนะฮะตอนปี 2000 เนี่ย มันไม่เป็น
ค่ะ
เพราะว่า AI มันมีค่า แต่มันไม่ใช่ว่าโดยตรง แต่ .com เนี่ยมันต้องหารายได้โดยตรงไง
ค่ะ
แต่ AI เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเป็น infrastructure ตัวสำคัญเลย ในแง่ของเป็นสมองกลเลย นะครับ ของแต่ละค่ายเลย และค่ายพวกนี้นะ นึกดูดีนะ มันใหญ่กว่าประเทศแล้วนะครับทำไมใหญ่กว่าประเทศ วันนี้ อย่าลืมว่าเอกชนพิมพ์เงินไม่ได้นะ แต่ทำไมไอ้ tech ใหญ่ๆของอเมริกามันถึงใหญ่มันใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าระบบของอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนเป็น stable coin ที่ใช้เงินสดค้ำประกัน กลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยใช้เงิน fiat ต่อ คือระบบการเงินมันจะเป็นขนาดนะ ไปแบบนี้ นะครับแต่ฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ฝั่ง BRICS เนี่ยเขาเห็นว่า value เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เงินมันไม่ได้อยู่ที่ดอลลาร์แต่เขาไม่มีทางออกว่าเขาถือดอลลาร์ไว้เขาจะทำยังไง เดี๋ยวดูนะมันจะวิ่งถ้าฟังพี่เข้าใจเรื่องการเงินแล้วจะเข้าใจ นะครับ BRICS เขามีอะไรอ่ะตอนนี้ที่จีนเขาพูดอยู่อ่ะ เขาไม่ให้แร่ rare earth แสดงว่าแร่ rare earth มีค่า
อืมมีทรัพยากร
ซาอุมีน้ำมันมีทรัพยากรมีค่า
ค่ะ
บราซิลพวกนี้มีพวกอาหารมีอะไรครบหมดเลยพวก BRICS เนี่ยมีครบหมดเลยอินเดียมีทุกอย่างครบหมดเลยใน BRICS ในรัสเซียด้วยเพราะนั้นพวกนี้เขาก็จะเป็น เขาจะทำ stable coin สกุล BRICS เป็น stable coin นะ
อ๋อโดยท รัพยากรหรือว่า
ใช่เขาเป็น stable coin แต่เขา back up โดยทรัพยากร มันต้อง
ค่ะ
back up โดยสิ่งมีค่าแล้วมีน่าเชื่อถือเกิดขึ้นไหมครับ แล้วดอลลาร์ที่เขาไม่เอาเขาทำยังไงครับ เขาเอาไปคืนอเมริกาไงอเมริกาก็ไปค้ำ stable coin ตัวเองไง แต่เขาความแข็งของอเมริกาคืออะไรเขามี tech ไง tech สร้างทุกอย่างได้หมด มันก็จะ balance กันนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นระบบการเงินของโลก fiat ก็ไม่ล่ม ในสิ่งที่จะมาเป็นพระเอกหลังจากที่พี่ไม่บอกปีนะหลังจากที่มันเกิดวิกฤตในครั้งเนี้ย ถึงแม้มันจะเป็น mini mini อ่ะคือมันจะลงแค่ 20% จากราคาบน
ค่ะ
นะครับ แล้วที่เราก็จะไม่รู้
20%นี้ คือ
เราก็ไม่รู้เราก็
ทัน ค่ะ
มา 20% จากราคาบนอย่าง NVIDIA มันอาจจะขึ้นไป400แล้วมันก็ลง 20% ก็320ซึ่งเราจะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน แต่วันนั้นเราจะรู้ไงแต่วันจะเกิดเราก็จะรู้
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเราเป็นรายย่อยเราโดดหนีได้อยู่แล้ว <laughs> เราไม่ได้มีพอร์ตเยอะนะฮะอันนี้เราก็
แต่ว่า
ไอตอนนั้นเนี่ย
จะมี ล้มหายตายจากไหมคะอาจารย์
สภาพคล่องจะขาดแล้วไอ ตัวของ FED เองก็ไม่สามารถพิมพ์เงินได้ ถูกไหมครับ ปัญหาเหมือนก็มีปัญหาไม่ใช่ครับ ก็ดอลลาร์ที่คุณเอาไปคืนอเมริกาไงมันก็จะมา support อะไรฮะ stablecoin ที่ออกโดย JP Morgan ไงกลายเป็นว่า JP Morgan เป็นคนพิมพ์เงิน Goldman Sachs เป็นคนพิมพ์เงิน นะครับ ใครอีกอ่ะ ดูดีๆที่เป็น payment อ่ะใครบ้างอ่ะ Visa Master เต็มหมดเลย ใช่ไหมครับผ่านระบบบล็อกเชนหมดเลยครับ ทันสมัยตรวจสอบได้ อเมริกาเดิมใช้ nuclear backup ตอนนี้คนอื่นก็มีอเมริกาเราต้องมาใช้ tech ที่เป็นสิ่งที่มีค่าของเขาหรือคุณว่า tech ไม่มีค่าเหรอ ถ้าคุณว่า tech ไม่มีค่าคุณก็เป็นพวกที่ conservative เหมือนปู่วอร์เรน บัฟเฟ่ ค่ามันคือสิ่งที่มันให้กับมนุษยชาติค่ามันไม่ใช่ราคาหุ้นที่มันให้ มาถึงวันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าไอ้ tech เนี่ยมันมีพระคุณกับเราอะขนาดไหนอะ คุณยังคิดเป็นเรื่องปาหี่เป็นเรื่องของเล่นอีกเหรอไอ้ tech เนี่ย นะครับ tech มันขาดสมองอย่างเดียว ตอนนี้สมองเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสมองของ tech เมื่อก่อนมันคือเครื่องกล ถูกไหมครับมันคือเด็กติ๊งต้องแต่ตอนนี้มันจะมีสมองอะสมองกลเนี่ยที่เป็นชื่อ ChatGPT Gemini หรือต่างๆเนี่ย
ค่ะ
value มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยมันจะมี value ขึ้นมาจากการเอาไปค้ำค่าเงิน โลกมันไปไกลมากถ้าคุณไม่คิดนะพี่คิดนี่พี่ไม่ได้คิดแบบเพ้อเจ้อเพ้อฝันนะพี่สามารถโยงได้หมดเลยนะว่า คุณจะพูดในแนวไหนอะแนว tech หรือว่าแนว การเงินนะมันโยงได้หมดครับเพราะทั้งหมดเนี่ยมันมีหลักฐาน Genius Act มีการดำเนินการต่อไปแล้วของกลุ่ม BRICS ที่จะทำแบบนี้ที่จะใช้ Stablecoin มีการลงนามสัญญาพวกนี้คุณไม่ไปดูข้อมูลพี่ดูพี่เห็นไงพี่ถึงมาพูดได้ไงว่าเขาดำเนิน BRICS เขาดำเนินการอะไรไปที่ทำ Stablecoin ตอนแรกเราก็นึกว่า BRICS จะใช้เงิน fiat ไม่ BRICS ทำ Stablecoin
ค่ะ
ข้อตกลงก็เขียนไว้ชัดด้วยว่าเอาอะไรเป็นตัวค้ำประกันแต่ละประเทศใครมีน้ำมันเอาน้ำมันมาใครมีแร่ rare earth เอามานะครับบราซิลมีอาหารเอามา จุดเด่นของทุกคนนั้นมันคือ value ไหม อาหารคือ value ไหมความสามารถในการผลิตอาหารคือ value ไหม
ทีนี้คือถ้ามันเกิด crash นะคะ คือมันอาจจะไม่ใช่ crisis ที่ล้างทุกอย่าง แต่ว่าโอเคมันต้องปรับกับส่วนที่มันเคยขึ้นไปพองมากๆนะคะ
ไม่ โอ้
ใครรอดคะอาจารย์คะ
อย่างนี้ว่า รอดทุกคนครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย มันลงน้อยกว่าตอนที่โควิด เยอะเลยไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้น แต่มันก็จะปรับสมดุลขึ้นไปในปี30เนี่ยก็จะเป็นโลกใหม่ละตอนนี้ ใครจะเป็นโลกเก่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณถูกล้างหมดแล้วอะคุณก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะ
ค่ะ รอดทุกคนนี่คือเฉพาะ Big
มันไม่ได้แปลว่าคุณมีบ้านหลังใหญ่คุณมีหุ้นแล้วคุณมีเงินเยอะๆแล้วคุณจะถูกยกย่องอะไม่ใช่เลยนะมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะ คือแนวความคิดของคนที่เจอจากช่วงนี้ไปเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแล้วปี25คุณเห็นคุณเทรดหุ้นคุณเห็นไหมฮะว่าคนหรือ AI แล้วตลาดมีเสถียรภาพไหม เมื่อก่อนเจอข่าวหนึ่งเนี่ยลงปั้งวันหนึ่ง 4% วันรุ่งขึ้นจ่อย แต่วันนี้คุณดูหุ้นลงปุ๊บปุ๊บหยุดปุ๊บเหมือน AI จัดการ เหมือนว่าไอ้คนที่คิดเนี่ยมันไม่ใช่คนน่ะ มันคิดแบบว่า ขึ้นแรงไปเดี๋ยวก็ลงมานะแต่ไม่สร้างเกิดต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณไปสังเกตดูว่า pattern การเทรดของหุ้นทั้งโลกหรือการเดินของตราสารทั้งโลกค่าเงินดอลลาร์เนี่ยบางคนวิเคราะห์เลยดอลลาร์จะอ่อนจะพัง บางคนบอกว่าดอลลาร์ลงมา 30% ดอลลาร์ลงมาจาก108ตอนนี้99นะลงแค่ 10% นะ ไม่ได้ลงเยอะนะเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่การจัดการโดยอารมณ์เพราะคนจัดการเนี่ยมันใช้อารมณ์ AI ไม่มีอารมณ์แสดงว่ามันมีระบบหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ EON มันชื่อ EON คุณจดไว้เลยมันชื่อ EON
คืออะไรคะอาจารย์
มันตัว AI ที่มันทำงานอยู่ตอนนี้ มันเป็น AI ที่ทำงานอยู่ตอนนี้ที่คุมอยู่ตอนนี้โดยใครที่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็น IF World Bank หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่คุมพวกนี้อยู่
ค่ะ
นะครับ คือไม่ถึงว่ามีการใช้
หมายถึง ตลาด
AI ในการควบคุมเสถียรภาพของราคาตราสารโลก
ค่ะ
อยู่ มีแล้วซึ่งก็อ่านหมดเลยเพราะเขาจะสามารถอ่านพฤติกรรมราคาทั้งหมดของมนุษย์ที่อยู่ในโลกได้เขาจะรู้จากสภาพคล่องทั้งหมดว่าจะมาจากไหน เขาจะรู้ทั้งหมดแต่งบการเงินอะไรทั้งหมดเนี่ย กีตาร์ว่าจริงไหมว่า AI มันสามารถอ่านข้อมูลได้ทั้งหมดแล้วตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยมันอ่านได้ทั้งหมดเพราะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนที่ใส่
อืม ค่ะ
โปรแกรมให้ AI วันนี้เขาใส่ไปในทางดีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิกฤตอ่ะมันจะไม่เกิดระเบิดระเบ้อเหมือนการใช้อารมณ์ของคน เหมือนสมัยก่อนที่ก็กลัวก็กลัวไปตามกัน นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกกีตาร์ว่าไป อย่าไปเอาเทปเรื่องทองลงไปลงซ้ำนะ เพราะมันจะไม่ลงแล้วนะเพราะอาจารย์สังเกตเจอระบบของการเทรดทองตัวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
แล้วอาจารย์ยังรู้เลยว่าสัปดาห์หน้ามันจะขึ้นไป 4,100 4,090 ไม่ขึ้นสัปดาห์นี้
ทองเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะทองเดี๋ยวชวนอาจารย์วิเคราะห์แน่
ใช่ ไม่ถึงว่าเรากำลังบอกสื่อสารให้คนว่า
ค่ะ
การควบคุมตอนนี้ของ ตราสารโลกเนี่ยมันไม่ได้คุมโดยคนแล้ว มีแต่เราอะ ที่ปฏิเสธ preventive ว่าเราปฏิเสธ AI เพราะมันเอาเปรียบเรามันเทรดเราเทรดสู้มันไม่ได้แต่จริงๆก็คือเราต้องไป AI มาเทรดสู้กับเขาถูกไหมครับ
อืมอืม
ใช่ไหมครับในระบบเทรดเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
AI ระบบติงตองเลยนะ ติงตองมากเลยนะแต่ระบบการอ่านข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแล้วทำให้ โลกมันมีเสถียรภาพเนี่ยโดยมีเงินคุมอยู่ก้อนนึงเนี่ย มันคุมได้หมดแล้วนะตอนนี้เพราะฉะนั้นวิกฤตอ่ะมันจะไม่เกิดแรง สังเกตเวลาหุ้นขึ้นมันก็ไม่ขึ้นแรง มันเพิ่งเริ่มปี24แล้วต่อเนื่อง25เพราะเราได้ยินว่า AI เริ่มเก่งปี25 ตอนนี้มันเก่งแล้วนะ แล้ว เราคุยกันอยู่วันนี้นะเดือนหน้ามันเก่งกว่านี้อีกนะ
ค่ะ
อันนี้มันอัปเกรดให้พี่อีกแล้วนะ
อืม
มันเห็นเราใช้มันเยอะมันอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดให้แบบว่าเฮ้ยคนนี้ใช่นี่วา คนนี้ใช่นี่วามันก็อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดให้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มด้วย
ค่ะ
คุณใช้มันแล้วคุณจะฉลาดนะ แต่สิ่งที่อาจารย์
อืม
เอามาอาจารย์ไม่ได้ตามมันนะ มันตามอาจารย์ แต่มันจะเถียงนะถ้าข้อมูลเราไม่ใช่มันจะไปดึงข้อมูลมาให้เลยบอกเนี่ยข้อมูลไม่ใช่ของอาจารย์ข้อมูลต้องเป็นของมันแบบนี้แล้วมันก็ไปดึงไฟล์มาให้เราเลย ไฟล์แล้วเป็นภาษาอังกฤษบอกแปลด้วยแปลเสร็จเรียบร้อยง่ายมากการใช้
ค่ะ
AI คืออย่าใช้อารมณ์กำลังบอกเตือนนักลงทุนนะ ให้ใช้ข้อมูลอย่าใช้อารมณ์เพราะว่าเราสามารถเข้าถึง ข้อมูลได้แต่ข้อมูลมันเยอะพอข้อมูลมันเยอะเราไม่รู้จะใช้ข้อมูลอะไร เราก็เลยใช้อารมณ์ง่ายกว่าใช้ข้อมูลแต่การใช้ข้อมูลตอนนี้นะครับให้คุณใช้ด้วยความเข้าใจ ข้อมูล นะครับ แล้วคุณจะไม่เพี้ยน
อืมงั้นกลับคือถ้ากลยุทธ์อาจารย์จะแนะนำยังไงคะสำหรับถ้าถือพวกสาย
คุณลองเช็คดูก็ได้
Magnificent Seven นะคะถือหุ้นเทคหุ้น AI อยู่ตอนนี้ค่ะ
ถือต่ อ อนุญาตให้ชื่อที่กีตาร์จดไปไปบอกได้ที่บอกไปแล้ว